Okay, here we are. <laughs> Anyways, thank you for the great dinner and for the ride.
Mm-hmm.
Good night.
Wait, aren't you gonna invite me in?
Maybe next time?
Come on, Chris. How long have we known each other? You still don't trust me?
No, it's not that. I trust you, but
Just one cup of coffee.
Okay, so the coffee is in here. And I'm gonna go up to change.
Okay, you want anything?
Just a cup of coffee for me, please.
All right.
Thank you.
คงจะสุดทางแล้ว
ไปไหมคะ
อืม เออ ชื่ออะไรเราอ่ะ
มินิ
หืม
มินิมินิ
ชื่ออะไรนะ โอ้หน้าขีดงั้นนะ
แล้วพี่อะ
พี่เรน
เลน
อืม
เลนหรือขี้เลน
เฮ้ย น้องนี่ ตลกจริงๆนะน้องเนี่ยเออเป็นคนตลกเหมือนกันนะ เออ ชอบตลกเหรอ
ชอบก็ชอบนะ
เออ
อือฮึ
มีตลกในดวงใจไหมมีไหม
ตลกในดวงใจเหรอ
อืม
ก็มีนะ
ใครอะตลกในดวงใจ
แก๊งสามช่า
เออ
อืม
ชอบแก๊งสามช่าเนี่ย
ใช่
เออชอบมีชอบเป็นพิเศษมีใครไหมมีใครไหม
พี่หม่ำกับพี่ เท่ง
เฮ้ย สองคนเหรอ
ใช่
ไอ้ อีกคนไม่ชอบเหรอ
อีกคน
ไอ้ที่อ้วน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 อ่ะ
อ๋อโกติอะนะ
เออเออก็ตี เยี่ยมไปดูช่องไหนวะโกติ <laughs> อยู่แก๊งคำชาติ
ก็ช่องเดียวกับที่พี่ดูอะ
เหรอ เออ ดูเรื่องอะไรไหม
อะไรทำอะไรเนี่ย
วันนี้ต้องไปงานศพญาติอีกอ่ะ
ฮะ
ยี่แม่งตกน้ำตาย
พี่ ถามจริงๆเหอะ จะมานี่จะมาเอาหรือว่าจะมาหาเพื่อนคุย เครียดอันเนี่ยเครียดเนี่ย เครียด
ก็เอาอะไรฮะแต่ก็ใจเย็นๆก็คุยกันไปก่อนก็ได้
ลมเสียเนี่ยลมเสียเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไรก็คุยกันก่อนแหมรู้จักกันก่อนคุยกันก่อน
สักทีเหอะ
แต่พี่ก็ต้องการแบบนั้นนั่นแหละแต่ พร้อมไหม กูถามมึงกูน่ะพร้อม โอ้
ตัวเอง
โหเสียง
เอายังอ่ะ
แทบปริม มา ใจเย็นนะใจเย็น
พี่
โอ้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  อะไรเนี่ย
พี่เป็นอะไรเนี่ย
พี่เสร็จแล้ว
ฮะเสร็จแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่แตะเนี่ยนะ
โอ้แตะซะแรงเลย
แตะแรงที่ไหนไม่ได้แตะแรงเลย
หมดเลยหมดเลยอ่ะหมดเลย คนในวงการเรียกผมว่าตี๋ไรเฟิล นกเพลิงแห่งบางปะมา นักฆ่าที่ผู้คนกล่าวขาน นักฆ่าที่ผู้คนเกรงกลัว แต่ในชีวิตจริง ผมมันแค่ไอ้นกกระจอก นกกระจอกที่ผู้หญิงเย้ยหยัน นกกระจอกที่ไม่ทันจะกินน้ำ นกกระจอกที่ไม่ทันจะได้บิน นกกระจอกที่ปีกหัก นกกระจอกปีกหักที่ทำได้แค่เดิน เดิน เดิน แล้วก็เดิน แต่แล้ววันหนึ่ง นกกระจอกอย่างผมก็เดินมาเจอหงฟ้าเขาเต็มเป่า หงที่ควรจะร่ายรำอยู่บนท้องฟ้า แต่วันนั้น เธอกลับมาร่ายรำอยู่บนพื้นดิน แต่นี่มันคงเป็นแค่เรื่องบังเอิญ เพราะถึงมันจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิต ยังไงหงฟ้าก็คือหงฟ้า และไอ้นกกระจอก ยังไงมันก็คือนกกระจอกวันยังค่ำและมันคงจะจบอย่างกระจอกงอกง่อย ถ้าหงฟ้าเกิดรู้ว่า เราคือพวกนกกระจอกไม่ทันจะกินน้ำ ปล่อยเขาไปเถอะตี ปล่อยหงไปตามทางของเขา นกกระจอกอย่างเจ้า อย่าสะเอะไปเทียบสเต็ป เลย
โอ้ เบาเลยเนี่ยดอกเอ้ย ก็แตกอ่ะ ลิ้นไม่พอดีสักแก้วหนึ่ง เฮ้ยน้อง เอามาอีกช็อตหนึ่งเอามาเพิ่มอีกช็อตหนึ่ง
นี่พี่ขับรถมาหรือเปล่าอ่ะ
ครับ
พี่8ช็อตแล้วนะ
ไม่รู้สึกเลยเนี่ยไม่รู้สึกเลย น้ำเปล่าวะเนี่ย
เพราะพี่เมาแล้วไงครับ
ฮะ ไม่รู้เรื่องอะไรนะเนี่ย
แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
พี่
อืม
หลับแล้ว
อืมนี่
ไหวไหม
เสียงตอแหลเราเนี่ย เป็นมั้ง
เป็นอะไรอ่ะ
เออรู้นะเอ๊ะเป็นมาเนี่ย
เป็น
อันไง <laughs> ลุกรับ
ทั้งลุกทั้งรับแหละพี่
โอ้น่ากลัว
แล้วพี่อ่ะลุกหรือหลับ
เฮ้ยดูเหมือนเหรอ
แหมผีเห็นผี
ไอ้น้อง นี่ถ้าพี่ไม่เมาโดนกระทืบเลยเนี่ยเพราะว่า เก็บปากไว้แดกข้าวด้วย เออไป เช็คบิลเลยเท่าไหร่
ทั้งหมดก็ 2,400 บาทถ้วน
3,000ได้เปล่า
แล้วแต่ศรัทธาเลยจ้ะ
เอ้ยนี่ถือว่ารู้ใจ3,000อ๋อ ไม่ใช่ไปในจ้ะ
วอดก้าช็อตหนึ่งค่ะ
หม้อเลยนะอีดอก
โอ้ แรงไหมอีสัส
วอดก้าช็อตหนึ่งค่ะ
โอเคได้ครับสักครู่นะครับ
คุณคะ
โอ้ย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 
เป็นเหี้ยอะไรล่ะอีดอก
โอ้ยเงียบไปเลยไอ้สัตว์กูเสียว โอ้ย
ขอโทษค่ะ
โอ้ย
สะกิดแรงไปปะคะ
ไม่แรงครับไม่แรง อ้ายแม่งเอ้ย มีอะไรครับ
อ๋อ จะถามว่าคุณมีไฟแช็กเปล่าคะ
ผมไม่สูบบุหรี่ครับไม่มีครับโอ้ย คุณโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
คุณโอเคนะคะ
โอเคโอเคโอเค โอเคมีอะไรครับมีอะไร
ไม่มีอะไรนะคะ
โอเค
คุณโอเคนะคะ
โอ้ ยโอ้ยพอ หมดแล้วหมดแล้วทิชชู่มีไหม
มึงจะเอาไปทำอะไร
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันเอ้ยโอ้ย
จู่ๆหงฟ้าเขามานั่งลงข้างๆเนี่ย มึงนึกว่ามันเรื่องบังเอิญหรือไงวะ ไอ้เว้นนี่ครั้งสองแล้วนะเขาไม่เรียกบังเอิญรู้ป่ะฮะ เขาเรียกว่าพรหมลิขิตชัดๆ เป็นไง เขาไปแล้วไง ไงลูกพ่อ นี่คงจะถึงเวลาแล้วนะ ที่พ่อจะต้องหาวิธีจัดการอะไรกับลูกเนี่ย